คุณคิดว่าช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับการประสบความสำเร็จในชีวิต ตอนนี้เท่านั้นคือช่วงเวลาที่สำคัญและดีที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตัดสินใจตอนนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางในชีวิตของคุณคำถามก็คือคุณมีความชัดเจนสำหรับแผนและสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตของคุณหรือยัง และสิ่งไหนที่คุณคิดว่าควรจะมีอยู่ในแผนชีวิตของคุณเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จคำแนะนำที่ผมจะพูดต่อไปนี้มาจากสุนทรพจน์ของมาร์ตินลูเทอร์คิงซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควรจะมีอยู่ในแผนของชีวิตคุณ มาร์ตินลูเทอร์คิงเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน เป็นพลังสำคัญของการขับเคลื่อน ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในด้านสิทธิมนุษยชนที่เท่าเทียมและความเสมอภาคกันมากขึ้น ของผู้คนต่างสีผิวในประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความเชื่อมั่นและอุดมคติที่เขาวาดหวังไว้ว่าจะเป็นจริงได้ในสักวัน ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในยุคที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียแต่การขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ของเขาในแต่ละครั้ง สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายหลายพันคน มีความเชื่อว่าจะสามารถทำในสิ่งที่ยากให้มันกลายเป็นความจริงได้สำหรับสิ่งที่คุณควรจะมีอยู่ในแผนชีวิตของคุณนั้น สิ่งแรกก็คือความเชื่ออย่างสุดหัวใจในคุณค่าของตัวคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณทำและให้ความสำคัญกับการลงมือทำของตัวคุณเอง จงอย่ายอมให้ใครมาทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าไม่มีค่า จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในคุณค่า และเชื่อมั่นในความสามารถที่คุณมี และจงเชื่อมั่นว่าชีวิตของคุณนั้นมีความหมายและก็สำคัญที่สุด สิ่งที่2ที่คุณต้องมีเป็นพื้นฐานสำหรับแผนเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการในชีวิตของคุณก็คือ ความมุ่งมั่น ความอุตสาหะที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต คุณเป็นคนที่ต้องตัดสินใจว่าในแต่ละวันในแต่ละปีที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า คุณจะทำอะไรและอยากให้ชีวิตของคุณนั้นมุ่งไปในทิศทางไหน เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร จงตัดสินใจลงมือทำและทำมันอย่างดีที่สุดทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้ได้ จงเป็นพุ่มไม้ถ้าคุณไม่สามารถเป็นต้นไม้ ถ้าคุณไม่สามารถเป็นทางหลวง จงเป็นทางเท้า ถ้าคุณไม่สามารถเป็นพระอาทิตย์จงเป็นดวงดาว มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะชนะหรือคุณจะล้มเหลวมาแล้วกี่ครั้ง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันเกี่ยวกับการที่คุณเป็นคุณ คุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ และสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องมีในแผนสำหรับชีวิตของคุณก็คือ จงมีพันธสัญญาที่จะยึดมั่นในหลักการของความสวยงาม ความรักและก็ความถูกต้อง การจะมีชีวิตที่ดีนั้นมันอาจจะไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่จงก้าวต่อไปอย่าหยุดเคลื่อนไหว ถ้าคุณบินไม่ได้จงวิ่ง ถ้าคุณวิ่งไม่ได้จงเดิน ถ้าคุณเดินไม่ได้จงคลาน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณต้องก้าวต่อไป ถึงแม้ว่าบทความนี้อาจจะสั้น แต่ก็เป็นบทความที่ทรงพลังมากๆนะครับ จริงๆแล้วมาร์ตินลูเทอร์คิงเขามีบทความมากมายนะครับ ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราเปลี่ยนความคิดพวกเราไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าใครชอบก็บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครับ แต่ก่อนที่จะจากไปผมอยากให้คุณลองถาม 3 คำถามนี้กับตัวคุณเองดูครับ ข้อที่ 1 ความฝันหรือว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร ข้อที่ 2 คุณกำลังยืนหยัดหรือมุ่งมั่นกับเรื่องอะไรอยู่ ข้อ 3 อะไรคือสิ่งที่คุณจะทำในตอนนี้เพื่อให้ความฝันหรือเป้าหมายของคุณกลายเป็นความจริง ลองใช้เวลากับตัวเองและตอบคำถามเหล่านี้ดูนะครับ ถ้าใครอยากแชร์ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยครับ และผมอยากให้คุณเอาสิ่งที่คุณได้จากวิดีโอนี้อย่างน้อยหนึ่งอย่างครับ ไปลงมือทำจริงดูครับ อย่างน้อยมันก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆ เกิดการเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ ขอบคุณที่มาฟังนะครับ ขอบคุณที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณที่แชร์และแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรักครับ และนี่ก็คือ Daily Mindset Motivation ครับ ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ผม Toey Chanin ครับ